2 3 4 5 6 7 8 1 2 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 1 2 3 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 7 8 1 2 3 4 5.
ยัง1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3พร้อมกัน7 8เดินไป1 2 3 4ผิดจังหวะตั้งแต่ขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้จะผีแล้วตรงนี้